สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้ฤกษ์ดีส่งมอบรถอีกหนึ่งคันครับ สำหรับคันนี้ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ต้องขอขอบคุณลูกค้าจากอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของณรงค์ซื้อขายรถมือสอง สำหรับคันนี้เป็นรถเทรลเลอร์สิบล้อสองเพลานิสสันยูดีนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ทางทีมงานก็เช็ครถให้ลูกค้าพร้อมใช้นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ นะครับผมยังมีรถให้เลือกชมอีกเยอะแยะครับมากมายหลายรายการนะครับ โทรสอบถามได้ ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัย ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับผม ขอให้ลูกค้าโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยๆครับผม สวัสดีครับ